โอเคเอาอีกสักหน่อย คลิปนี้ ผมจะบอกอีก กรณีหนึ่งพวกที่หลงอยู่ในรู้ติดอยู่ในรู้มันจะได้ความว่าง ความสงบหรือจิตประภัสสรหรือจิตเดิมแท้ พวกนี้ฐานของกายจะไม่ จะไม่มี มันจะรู้โดดๆอยู่ มันจึงว่าง ตัวมันน่ะ ล่องลอยอยู่ นะฮะ มันจะไม่ครบอยู่ขันหนึ่งคือฐานของกายนะฮะ มันจะไม่มีการรับรู้พวกนี้มันรู้อย่างเดียว มันเลยไม่เห็นความ รู้สึกนึกคิดอารมณ์เพราะอะไรมันอยู่ในรู้อยู่ในนั้นแหละอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ อืม นะฮะ ที่ผมบอกว่าพวกนี้มันจะรู้เยอะ อืม เดี๋ยวมันก็ปรุงเรื่องธรรมะมาสอนคนนู้นคนนี้วิธีไม่จบสิ้น อย่าให้ผมเอ่ยชื่อเลย อืม มีเยอะ มันจะได้แค่ความว่าง มันรู้ว่างๆ ใสๆอะไรของมันและไอ้ตัวที่มันรู้อยู่นี่แหละมันก็หลงคิดว่ามันเป็นธาตุรู้ ฮะ ฐานของกายมันจะไม่ ไม่มีพวกนี้ มันจะหายไปขันหนึ่งขันห้านะฮะ มันจะอยู่ในสี่ขันธ์เขาเรียกว่า สมมุตินะ เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ เนี่ยอยู่อย่างเงี้ย นะฮะฐานนี้มันจะหายไปฐานของกาย นะฮะ สติมันจะไปอยู่ตรงเนี้ย มันไม่ครบ นะฮะ พวกนี้ก็เลยติดอยู่ในสังโยชน์เขาเรียกว่า รูปราคะ อรูปราคะพอใจยินดีแค่ตรงนี้เพราะมันไปรู้แค่ตรงนั้นนี่ไงฮะ รู้นี่แหละมานะทิฏฐิ คำว่ารู้คือมานะทิฏฐิพอมันฟุ้งซ่านมากๆมันก็ได้แค่ความสงบ นี่ฮะ อุทธัจจะฟุ้งซ่าน ซึ่งอยู่ภายใต้ อวิชชาความมืดบอด นะฮะ ตรงเนี้ยมันมันละเอียดสุดแล้วจน จนเขา เขาพอใจยินดีตรงนั้น เขาต้องเกิดอยู่ นะฮะมันคากันอยู่ตรงเนี้ย ข้องคากันอยู่ตรงเนี้ย นะฮะ คุณสังเกตไหมว่าธรรมะทำไมเขา ถึงพูดแต่เรื่องความว่าง ก็เขารู้อยู่แค่ตรงนั้น ทำไม ไอ้ที่พุทธเจ้าบอกว่าสติปัฏฐานสี่นี่มันหายไปหมดแล้ว แล้วคนไม่รู้ก็ไปฝึกตรงเนี้ย ฝึกรู้ตัวทั่วพร้อม พอฝึกรู้ไปรู้มามันไม่รู้ฐานของกายนะมันจะไปรู้ฐานว่างๆเออ อืมมันเข้าไปอยู่ในมโนตรงนั้นนะอ้าวมันรู้เบาๆสบาย เออหลงอยู่ในนั้นน่ะ เห็นไหม เออหลงอยู่ในคำภาวนาบ้างหลงอยู่ในการฝึกสติมันจะอยู่นะมันจะเบาสบายตรงนั้น นะฮะ ก็มันว่างไง เออมันว่างจากตัวหยาบ แต่ผมบอกว่าผมรับรู้หมดเลย เออ ผมยังมีความรู้สึกเจ็บมียังหิวยังอิ่มนี่ปกติเลยผมรับรู้ทุกฐาน นะเพราะผมเห็นเนี่ยผมไม่ได้อยู่ในกระบวนการของจิต ผมไม่มีความรู้อะไรไงผมถึงบอกไงแต่ผมรู้ทุกอย่างเมื่อปรากฏขึ้นมาผมจำได้ทุกอย่างถ้าใครมาถามบางบางไหนที่ผมจำไม่ได้ผมก็ขี้เกียจ ที่จะไปจำมันมันทุกข์ ขี้เกียจจะไปค้นหา นะฮะ มันจะระลึกขึ้นมาได้เลยถ้ามันจำได้ นะฮะ ผมถึงบอกว่า และไอ้คนที่หลงกันตรงนี้เนี่ยเยอะมากเลยเนี่ย เออที่ที่ไม่ครบฐานนะ เออ ที่ได้รู้ตัวนี้มาเนี่ยธาตุรู้ตัวเนี้ย <laughs> เออ เขาจะไม่รู้ตัวคนพวกเนี้ย เออเขาจะไม่รู้ตัวว่าเขาอยู่ในธาตุรู้นั่นแหละ ในความรู้ของเขาอะ มันเบาสบายแต่นี่มันพอใจอย่างนี้มันรู้โดโดอยู่นั่นน่ะ เออ นะฮะการรับรู้มันจะไม่มี อืมมันมีรู้อย่างเดียว นะฮะ มันจึงได้ความว่างความไม่มีมองมองอะไรก็ว่างเปล่าหมดไม่มีเราว่าเราว่างเอออะไรของมันอ่ะ อืม มโนมันหลงอยู่นั่นนะตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ โคตรเง่าสักราช กิเลสเลยมันออกจากตรงนี้ไม่ได้ นะฮะ ยิ่งนักปฏิบัติ นักภาวนามักนักดูจิตดูความว่างดูจิตเดิมแท้อะไรหลงกันอยู่ตรงนี้หมดแล้วมันพลิกออกมาจากจุดนั้นไม่ได้ยิ่งรู้มากๆมันยิ่ง กรอบตรงนั้นมันยิ่งตีกรอบเข้าไป ออกไม่ได้ถ้าออกมาออกมาได้จากตรงนั้นแล้วระเบิดตรงนั้นออกมาแล้วเนี่ยโอ้โหฐานของกายมันครบหมดเลย ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยมันจะรับรู้หมดเลย ว่าโอ้โหมันจอมปลอมทั้งนั้นแหละ มันเป็นมายาทั้งนั้นเลย นะ พวกหลงรู้อยู่ในหลงอยู่ในความรู้ตัวเองเลยเลยไม่รู้ตัวเลย เพราะมันจะถือดีเขาเรียกว่ามานะ เออทิฏฐิแรงโอ้โหกูเก่งกูเข้าใจกูรู้มันว่างมันเฉยๆนู่นนี่นั่น เอออยู่ในความคิดความจำหมดน่ะ จำคิดวิเคราะห์รู้อยู่แค่นั้น อืม เพราะมันยังไม่เห็นไง อืม มันยังไม่เห็นอะไร เห็นมโนวิญญาณตัวที่มันหลงอยู่ อืม ฮะ อืม ก็คือมโนภาพนั่นแหละ <laughs> มันหลงอยู่ในมโนภาพนั่นแหละเออมันไม่ได้ติดอยู่ฐานของกายนะมันไม่ได้เหมือนคนปกติเนี่ยเขาจะอยู่ครบหมดเลย เอออยู่ในขันธ์ห้าครบหมดเลยพวกนี้มันไปอยู่หลงอยู่ในฐานของจิต ของมโนภาพ นะฮะ มันไม่เอากายแต่คนปกติเขาจะอยู่อย่างเงี้ย ครบหมดเลยมีตัวตนเต็มๆเลยไอ้พวกเนี้ยมันไม่ค่อยมีตัวตนเท่าไหร่ แต่มันมีตัวละเอียดอยู่เนี่ยนะ เออแต่ผมเนี่ย ครบหมดเลยผมไม่ติดทั้งฐานของกายแต่ผมรับรู้ทั้งฐานของกาย ของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรับรู้หมดเลย แล้วเห็นเห็นกระบวนการเกิด เห็นกายเคลื่อนไหว เห็นร่างกายเดินเหิน เห็นแบบไม่ต้องคิดเอานะเว้ย ไม่ต้องไปสร้างความรู้อะไรเลยมันสว่างแล้ว อืมถ้ามึงไปคิดเอามึงก็ติดอยู่ในนี้อีกมึงไม่เห็นนะมึงติดอยู่ในจิต ผมเห็นทั้งหมดเนี่ย เขาจึงเรียกว่าครบองค์ห้านี่คือสติปัฏฐานสี่ นะฮะที่ไม่ต้องปฏิบัติ แล้วมันมีสติในองค์ห้ามันมีสติของมัน อยู่แล้วครบ เพียงแต่มันสว่าง มันเกิดปัญญาไม่หลงเข้าไปยึด อะไรอีกแล้ว นะฮะ เห็นไหมครับ มันเป็นเรื่อง บ้าบอคอแตก ผมจึงพ้นจากการเอาขันธ์ห้าไปปฏิบัติเอาจิตไปรู้นู่นรู้นี่รู้ว่าละไปสอนเขานิพพานนิพพานว่างเว่งอะไรนี่ เออ กายมันเป็นทุกข์นู่น โอ้ยเราเนี่ยปล่อยวางอะไรปล่อยวางอะตัวเองยังปล่อยวางตรงนี้ไม่ได้ความรู้ตัวเองเลย อยากจะสอนเขาอยากจะบอกเขาตั้งเป็นเจ้าสำนักคิดค้นหาวิธีใหม่อยู่เรื่อย เพื่อคิดค้นหาวิธีปล่อยวางหาวิธีวางเฉยหาวิธีนิ่งๆเฉยๆหาจิตว่างหาจิตประภัสสรหาธาตุรู้อยู่นั่น ยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองหลงอยู่ในเนี้ย ในความรู้ เออ ก็ปฏิเสธกายไง กายไม่ใช่เรา เออ ผมบอกว่าเนี่ยพวกคุณหลงอยู่ตรงนี้กันหมดนะนักภาวนามันจะมาหลงอยู่ตรงเนี้ยถ้าคนบนโลกคนโลกโลกมันจะหลงทั้งหมด หลงทั้งกายหลงทั้งจิต อืมแต่คนทำธรรมเนี่ยมันจะไม่หลงกายแต่มันหลงจิต หลงมายาจิตเขาเรียกว่ามโนภาพมโนสัญญาอัตตะในสัญญา ตรงนี้แหละ ยาก ต่อที่จะบอกคนพวกนี้ว่าเขาหลงอยู่ เพราะเขาความรู้เยอะมันเต็ม เขาปฏิเสธโอเคสวัสดีครับ